Find the real, find the real me. So let's go. Seize the feeling. 'Cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me.
ก็สวัสดีครับ พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาทั้งหลายนะครับนะ ก็ผมก็บอยพร้อมเพื่อนฟาร์มนะครับเด้อ ก็มื้อนี้เฮาก็อยู่สวนยาง สวนยางพาราครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการกักตัวของทางราชการครับ 14 มื้อ ก็เพราะว่าผมเดินทางกลับมาจากพื้นที่สีแดง คือจังหวัดปทุมครับ ปทุมธานี ก็เดินทางกลับมาบ้าน ก็มารายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ อสม. ผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการผู้ที่ประสบภัยโรคระบาดอยู่ในพื้นที่สีแดงที่กลับมากักตัวหรือว่ากลับมารักษาอยู่ภูมิลำเนาบ้านเกิดของเจ้าของเนาะครับเนาะ มันกะสาเหตุที่เลือกจะมาอยู่ <coughs> พื้นที่อยู่ในสวน ในสวนยางพาราในที่ของเจ้าของ เพราะว่าหนึ่ง มันก็ได้ เฮาก็สิได้ออกกำลังกายนำ เฮ็ดประโยชน์นำ คือจั่งว่า <coughs> ได้ถางหญ้าแหน่ ได้บริหารพื้นที่แหน่ครับ เล็งเบิ่งไว้ แยงไว้ว่า พื้นที่ส่วนใดส่วนใดที่เฮาสิเฮ็ดเป็นอิหยัง เพราะว่าก็สิมีความตั้งใจว่าสิมาเปิดเป็นฟาร์มครับ ฟาร์มเลี้ยงไก่ ไก่บ้าน ไก่พันธุ์พื้นบ้านเฮา ไก่ชนเฮาครับ <coughs> ก็เฮ็ดไว้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะ ก็อยู่อีกหม่องหนึ่ง อยู่ฟาร์มน้อยๆ ฟาร์มเฮ็ดอยู่กับหมู่ กับบ๊อบเพื่อนฟาร์ม กับพระอาจารย์นรินทร์ครับ เพิ่นก็เป็นผู้ให้ความสนับสนุนในด้านต่างๆ ครับ ก็ได้พากันเฮ็ดไว้ ก็ถามว่ามาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ มากักตัวอยู่ในพื้นที่แบบนี้ที่บ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลย เราอยู่ได้บ่ ก็อยู่ได้ครับ พออยู่ได้ เพราะว่าก่อนเราจะมาเนี่ย เราก็กักตุนอาหาร <coughs> กักตุนสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์อะเนาะครับเนาะ คือจั่งน้ำดื่ม อาหารแห้ง แล้วก็เครื่องครัวต่างๆ จั่งซี้ครับ มันก็พอได้ซ่อยเราได้ไปก็หลายมื้อเติบ แล้วก็มีหน่วยงานทางราชการ ปกครองส่วนท้องถิ่น เพิ่นก็เข้ามาดูแล มามอบถุงยังชีพครับ ก็มีการมาตรวจ antigen test ก็ผ่านในเบื้องต้นน่ะนะครับ ก็คือว่าก็บ่ได้ทันได้มั่นใจ 100% ว่าเจ้าของที่สิอยู่ในกลุ่มใด คือเป็นกลุ่มเสี่ยงซื่อๆ ที่กักตัว หรือจะอาจเป็นผู้ติดเชื้อแล้ว ก็ยังบ่ทันทราบได้ ก็ต้องมีการตรวจอีกซ้ำอีกหลายๆ เทื่อครับ จนกว่าจะครบการกักตัว ถ้าเกิดว่าบ่มีหยังเกิดขึ้นก็ ทางคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่นก็สิออกใบรับรองให้นะครับ ว่าเราได้ผ่านกระบวนการการกักตัวแล้วนะ แล้วก็ตรวจหาเชื้อ ก็คือปลอดเชื้อ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนคนทั่วๆ ไปครับ แต่เราก็ใช้ชีวิตแบบด้วยความระมัดระวังนิดนึง เซฟตัวเองให้ที่สุดนะครับ กับพี่น้องทุกคนคือกัน บ่ว่าสิอยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรืออยู่ไสก็ซ่างครับ เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบ ตอนนี้คือว่าทุกก้าวย่างอะ ทุกวินาที ทุกก้าวย่างที่เราสิไปสัมผัสกับบุคคลอื่นๆ หรือแม้กระทั่งบุคคลในครอบครัวของเราเอง ก็ต้องมีการเซฟเจ้าของพอสมควรนะครับนะ เพราะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ย มันสามารถแฝงอยู่นำสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา ได้เป็นเวลาโดน อันนี้เท่าที่ศึกษามาบ้างนะฮะ ที่ผมใช้ชีวิตอยู่ปทุม แล้วก็กรุงเทพปริมณฑล เพราะว่าผมแบบมีอาชีพอิสระ ผมประกอบอาชีพค้าขาย ผมพ้อคนมื้อหนึ่งนี่ก็หลายเติบ เอาง่ายๆ เพราะว่ามัน เฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้ เพราะว่ามันเป็นอาชีพของเฮา ครับ ผมก็ใช้วิธีว่า หนึ่งแหละ เจลแอลกอฮอล์ แมส คือเฮาขาดบ่ได้เลย สอง ยาพารา ยาพารา ยาแก้ไอ ยาสามัญประจำบ้านที่เฮาพอที่จะหาได้ แล้วก็หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นครับ พยายามเน้นน้ำเป็นน้ำอุ่นน้ำสุก เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าเชื้อตัวนี้ มันแฝงโตอยู่กับ คือจั่งถ้าได้อยู่กับน้ำจั่งซี้ ให้เฮาสิมั่นใจว่าน้ำมันสิสะอาด น้ำดื่ม น้ำที่เป็นน้ำดื่มเนี่ย มันก็ผ่านกระบวนการต่างๆ มาก็พอสมควร แต่ในสายการผลิตน่ะ เฮาก็บ่รู้ว่าล็อตต่อล็อตน่ะ เขาผลิตออกมาตั้งแต่มื้อใด ครับ บางเทื่อ พนักงานหรือบุคลากรที่อยู่ในฝ่ายผลิตน่ะ อาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อมา มันก็จะแพร่มานำน้ำ ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ย มันอยู่ได้โดนครับ อยู่ได้โดนก่อนอยู่หม่องอื่นครับ อาจจะหลายมื้อครับ หลายมื้อเลยแหละ บ่คืออยู่อากาศ ถ้าอยู่อากาศก็กระจายโตไปแค่บ่กี่ชั่วโมง ก็สิตายไปนำอากาศ เพราะว่าภูมิอากาศมันก็ร้อนแหน่เนาะ ทางบ้านเฮาครับ ถ้านำเสื้อผ้านำสิ่งสัมผัสจั่งซี้ ก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 มื้อ ก็คือสิบ่มีไผดอกเนาะที่ใช้อุปกรณ์ส่วนตัวที่เป็นเสื้อผ้าแหน่ อันนั้นอันนี้แหน่ ซ้ำหลายๆ มื้อ อันนี้คือเตือน คือเป็นการเตือนนะครับ เป็นการเตือน เป็นการแนะนำซะ ว่าอย่างเช่น เสื้อผ้า อิหยังก็ซ่าง ที่เราสามารถเปลี่ยนได้วันต่อวันน่ะ คือถ้าเราเปลี่ยนได้ก็คือเราต้องเปลี่ยน แล้วก็เป็นไปได้ก็คือให้ทำความสะอาดทันที อย่างเช่น การซัก การล้าง การทำความสะอาดเลยครับ เพื่อว่าจะไม่ให้เชื้อมันกระจาย หรือว่าฝังตัวอยู่กับสิ่งของที่เราใช้นะครับ แล้วบัดทีนี้มันก็มีหลายๆ คนที่เข้าใจว่า บุคคลที่เขาเจ้าเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเนี่ย เขาเจ้ามาทำการกักตัวเนี่ย ผมก็อยากขอความเห็นใจจากหลายๆ คนเนาะครับ ก็คือเป็นปากเสียงแทนพี่น้องในพื้นที่ หรือว่าอยู่ในทั่วประเทศอะครับ ว่าที่เขารับการกักตัว คือก็เป็นบุคคลที่ก็ในช่วงหนึ่งก็เป็นบุคคลที่โอเคแหละครับ ที่คนทั่วไปสิเข้าใจว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างที่จะอันตราย หรือว่าบ่ทันอยากให้ไปคลุกคลีกันปานใด แต่ตามความเป็นจริงแล้วคือว่า มันเป็นการที่เพิ่นให้ความร่วมมือนะครับนะ ให้ความร่วมมือ เพราะว่า หนึ่ง มันเป็นมาตรการของทางรัฐบาล สอง มันเป็นจิตสำนึก จิตใต้สำนึกของบุคคลที่เดินเข้ามา แม่นสิเป็นกลับมาบ้านเกิดบ้านเนาะเมืองนอนของเจ้าของก็ซ่างครับ เฮาก็ย้านว่า ย้านไปคลุกคลีกับผู้อื่น ย้านเฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนจั่งซี้นะครับ ครับ เฮาก็ต้องเห็นใจเพิ่นนำ ก็พอแต่ครบ 14 มื้อแล้วก็เฮ็ด ก็สิตามขั้นตอนของราชการครับ แล้วมันก็สิมีอีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่เขาเจ้าแจ้งมาว่า ที่จะเดินทางเข้าภูมิลำเนา เข้าจังหวัดแล้วว่า เออ ผมตรวจเบื้องต้นมาแล้วนะครับ อยู่กรุงเทพฯ เด้อ อยู่ปทุมเด้อ อยู่หม่องนั้นหม่องนี้เด้อครับ คือผมตอนนี้คือผมติดเชื้อนะ จั่งซี้ มันก็สิมีบางคนที่เขาเจ้าติดเชื้อมาก่อน เขาเจ้าก็จะแจ้งทางหน่วยงาน ทาง อสม. ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วบัดทีนี้การดำเนินการคือจั่งใด การดำเนินการคือว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ย มันก็สิมีพื้นที่รองรับสำหรับคนติดเชื้อต่างหากนะครับนะ บ่แม่นว่าสิไปอยู่ร่วมกันกับคนที่ไปกักตัว อันนี้ต้องเข้าใจเบื้องต้นก่อนครับ อย่างเช่น คนที่ติดเชื้อมา แต่อยู่ในขั้นที่ยังเป็นสีเหลืองอยู่ สีเหลืองคือหยัง บางคนก็บ่เข้าใจคือว่าสีเหลืองคือหยัง คือสีเหลืองนี่คือมีอาการติดเชื้อ แต่ยังไม่ลงปอดครับ ก็คือสิมีอาการเป็นหวัด เป็นไข้ เป็นหยังธรรมดาครับ แต่คุณมีเชื้อไวรัสโควิด 19 โควิด 2019 นะครับ อยู่ในร่างกายแล้ว พอแต่อยู่ในร่างกายแล้ว คุณนี่สิกลายเป็นบุคคลที่สามารถเป็นพาหะ แพร่กระจายไปสู่คนอื่น แล้วก็คนอื่น คนอื่น มันสิเป็นทวีคูณ เป็นลูกโซ่ไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เพิ่นก็เลยมีสถานรองรับก็คือ เพิ่นก็เอิ้นว่าโรงพยาบาลสนามนะครับนะ สำหรับคนที่ติดเชื้อโดยตรงที่มีอาการไม่รุนแรงครับ ก็คือเข้ารับการรักษาตาม เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใด ตามอาการนะครับเนาะ ตามอาการ ถ้ารักษาแล้วอาการมันทรงโต มันดีขึ้นครับ เพิ่นก็จะรักษาไปจนให้เฮาหายครับ กินยาต่อเนื่อง เพราะถ้าหายแล้ว หายแล้วครับ เพิ่นก็สามารถให้เฮากลับสู่บ้านได้ แต่ว่าการกลับสู่บ้านบัดทีนี้ก็คือถ้าออกไปคบหาสมาคมกับคนทั่วไปก็ยังทันได้ได้เด้ครับ ก็ต้องมีการกักตัวเป็นอีก 14 มื้อคือกันครับ 14 มื้อหรือน้อยกว่า หรือจนกว่าทางหน่วยงานจะมั่นใจแล้ว มาตรวจซ้ำสองรอบสามรอบ หลายๆ รอบแล้ว ว่าท่านไม่มีเชื้อแล้วนะครับ ท่านปลอดเชื้อแล้วนะ ท่านเป็นบุคคลที่หายปกติ มีใบรับรองจากทางราชการแล้วครับ นั่นล่ะ ถึงตอนนั้น บุคคลเหล่านั้นจั่งสิสามารถออกไปเผชิญกับโลกภายนอกได้ ออกไปคบหาสมาคม แต่ก็บ่ได้ถึงกับขั้นว่าต้องไปเกาะกลุ่มกัน ตั้งวงกัน เป็นเฮ็ดกิจกรรมร่วมกันหลายๆ คือเก่า เพราะถ้าไปเฮ็ดแบบนี้ก็ยังมีโอกาสที่กลับมาติดเชื้ออีกครับ ส่วนคนที่อาการบ่ดีขึ้น รุนแรงลงปอด เพิ่นก็จะส่งโตไปเข้าโรงพยาบาล เพื่อว่ามันจะต้องมีการรักษาแบบเร่งด่วน เพราะว่าเชื้อตัวนี้ถ้าได้ลงปอดแล้วเนี่ย ถ้าภูมิเฮาบ่สูง เฮาต้านทานมันบ่ได้ มันกินเร็วครับ อันตราย โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัว คือจั่งตามข่าว ตามสำนักต่างๆ ตามเว็บไซต์ต่างๆ ที่เพิ่นรายงานมาว่า ถ้ามีโรคประจำตัว อย่างเช่น เบาหวาน ความดัน หลายๆ โรคครับ ที่เป็นโรคร้ายแรงที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับอวัยวะปอดของเฮาโดยตรงกับระบบหายใจ นี่คือบุคคลแบบเนี้ย บุคคลเหล่าเนี้ยที่ติดเชื้อมาแล้วก็มีโรคเหล่านี้ คือมันอันตราย ถึงขั้นถึงกับชีวิตได้ครับ เพิ่นก็จำเป็นต้องส่งเข้าโรงพยาบาล เพื่อรับการรักษาให้มันทันที ให้มันถูกต้อง ให้มันเร่งด่วนที่สุด จั่งซี้นะครับ ปรับออกซิเจนในเลือดให้มันได้ค่ามาตรฐาน นั่นล่ะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็คือ ก็อยากให้พี่น้องเข้าใจนะครับเนาะ มันบ่มีผู้ใดอยากเจอในสถานการณ์แบบนี้หรอก ทุกคนก็เห็นใจกัน คนที่บ่เป็น หรือว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ พี่น้องป้องปายก็ต้องเห็นใจพี่น้องเฮาที่เดินไปทำงานอยู่ต่างถิ่น เพิ่นก็ประสบภัย ก็ต้องกลับมาอาศัยบ้านเกิดเมืองนอนครับ ก็เห็นใจกัน ซอยกันดูแลกันเท่าที่สิเฮ็ดได้ครับ บ่แม่นว่า เอ้า เจ้ามาแต่พุ้นบ่ โอ้ย เจ้าเป็นตาซังเนาะ เจ้าเป็นหยังคือมา โรคก็หลาย เดี๋ยวสิมาให้ชาวบ้านยาก เดี๋ยวผู้นั้นผู้นี้ก็สิติดกับเจ้า หรือว่าเจ้าก็สิไปนั่นไปนี่ แหน่ คำเว้าเหล่านี้ครับ มันสิเป็นการสะท้อนถึงว่า ฮอดยามศึกศัตรูนี่ ทหารแตกแถวเด้ครับ นี่แหละครับ บ่สามัคคีกัน ถ้าบ่สามัคคีกันแล้วเกิดการรังเกียจเกลียดชังกันไปซื่อๆ ทั้งๆ ที่คนที่อยู่บ้านก็มีโอกาสที่จะติดคือกัน ก็จะโทษแต่บุคคลที่เดินทางเข้ามาก็บ่ได้ครับ มันขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบ ขึ้นอยู่กับวินัยการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตของเฮาครับ ว่าเฮาสิมีวินัยในการใช้ชีวิตส่ำใด สิสร้างความเดือดร้อนให้กับชุมชนส่ำใด นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้เห็นใจกันเนาะครับเนาะ มีหยังก็ให้คำปรึกษาสำหรับคนที่เข้ามา ก็สุดท้ายนี้ก็มันก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็คืออยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ เป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องชาวบ้าน หรือว่าบุคคลที่เข้ามารับการรักษา เข้ามาเพิ่งพาบ้านเกิดเมืองนอนของเจ้าของนะครับเนาะ นั่นแหละครับ เฮาก็ต้องมีวินัยกันทุกคน ครับผม ก็สู้ๆ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมีหยังคืบหน้า หรือว่ามีหยังดีๆ ครับ ผมก็สิแจ้งพี่น้องไปทางไลฟ์สดครับ ก็บ่แม่นไลฟ์สดดอก ผมก็อัดคลิปไว้ แล้วผมก็สิมีการนำเสนอเนาะ หรือว่าบางอิหยังที่มันเป็นความรู้ที่เฮาสามารถถ่ายทอดออกไปได้ เฮาก็ถ่ายทอดครับ เพราะว่าทุกมื้อนี้เทคโนโลยีมันเร็ว ถ้าใช้มันถูกประโยชน์ มันก็เป็นประโยชน์มหาศาล ถ้าใช้ให้มันเป็นโทษ โทษมันก็แฮงครับ ก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ ฝากดูแลเจ้าของดีๆ ครับ ก็ผมก็สิไปเฮ็ดภารกิจผมต่อละ เอาหญ้าก่อน ฮกคัก ก็ถือเป็นการออกกำลังกายนำ เอาหญ้า ก็ไทเฮือนก็ถามว่า บ่เอาบ่เครื่องตัดหญ้า ว่าบ่ ก็เลยบอกว่า บ่เอาดอก เครื่องตัดหญ้ามันเปลืองน้ำมัน <laughs> บ่แม่นดอก คืออยากออกกำลังกายนำนะครับ สิได้มีภูมิต้านทานกับโรค เฮาก็สิได้แข็งแรงนำครับ ออกกำลังกายแล้วก็อาบน้ำอาบในครับ เฮ็ดแนวกิน มื้อนี้ก็สิ เช้านี้ก็สิว่า ปิ้งปลาทูเค็มกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ ซั้นเด้ครับ เดี๋ยวค่อยชมครับ เดี๋ยวผมก็สิไลฟ์สดตอนเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ มาอยู่มากินนำกันว่าการใช้ชีวิตเฮาเนี่ยเป็นจั่งใด ส่ำกันล่ะครับ เฮากลับคืนสู่วงจร กลับมาใช้ชีวิตแบบ วิถีชีวิตแบบชาวบ้านชนบทคือเก่าเฮา นี่แหละครับ ที่หลับที่นอนผมก็นอนแล้ว ผมก็มาตาก ตากแดด ผึ่งแดด ให้มันฆ่าเชื้อ เต็นท์ครับ เต็นท์ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพระคุณท่านพระอาจารย์นรินทร์นะครับ วัดป่าเวฬุวันครับผม เพิ่นกะหยิบยื่นมาซอยครับ ย้านว่ามาอยู่จั่งซี้บ่มีหม่องหลับหม่องนอนครับ ครับ ก็พยายามเฮ็ดให้มันเดือดร้อนคนรอบข้างน้อยที่สุดนะครับนะ ที่สำคัญ รักษาวินัยครับผม สวัสดีครับ